I will always remember the day you kissed my
สวัสดีค่ะ มาพบกับพวกเราสองสาวนะคะ
ค่ะ ใช
วันนี้อากาศดีมากเลยค่ะ
่ ใช
เราจะไป่ที่ไหนกันคะวันนี้
อืมเราจะไปเที่ยวอะไร ไปหากาแฟร้อนๆดื่ม
อื
จะได้อุ่นๆสบายๆ
ม ค่ะ
วันนี้พวกเราจะไปไหนกัน ติดตามพวกเรานะคะ
รอติดตามนะคะว่าเราจะไปที่ไหนกันเอ่ยโอเคค่ะ
ไปกันค่ะ
ไปกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปกันนะคะ
ค่ะ ตอนนี้เราก็เดินกำลังเดินทางอีกสักครู่ก็จะถึงที่หมายปลายทางแล้ว วันนี้เราจะมีเซอร์ไพรส์อะไรทุกท่านคอยติดตามดูนะคะ เดี๋ยวเราจะให้ดูทางที่เราจะไปว่ามีบรรยากาศเป็นยังไง อากาศอากาศดีจริงเนาะวันนี้อ้ออีกสักครู่เราก็จะถึงทางเลี้ยวแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ อากาศดีมากเลยค่ะ ค่ะมาลุ้นกันค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวเจอกันค่ะ
Now we're under the covers. Fast forward to eighteen, we are more than lovers.
สิงห์สลานร้านร้านร้านกาแฟเนี่ยเป็นของอดีตท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีนะคะ ท่านเสนีจิตเกษม ผู้ว่าในดวงใจของชาวจังหวัดอุดรธานีค่ะ
Dancing on the hood in the middle of the woods of an old Mustang, where we sang songs with all our childhood friends. And it went like this, say, oops, I got ninety-nine problems singing bye bye bye. Hold up, if you wanna go and take a ride with me, better hit me, baby, one more time. Uh, paint a picture for you and me on the days when we were young, singing at the top of both our lungs on the day we fell in love.
ค่ะ นี่คือเจ้าของร้านนะคะ
On the day
เดี๋ยวเราจะเข้าไปในร้านกันค่ะ
Dancing on the hood in the
ค่ะนี่ก็เป็นภายในร้านนะ คะ
of an old Mustang,
บรรยากาศภายในร้านค่ะ
sang songs with all our childhood friends.
มานั่งชิวๆ จิบกาแฟนะคะ
Oh, now, oops, I got ninety-nine problems singing bye bye bye. Hold up, if you want lips light as a feather, and it went just like this. No, it's never been better than the summer of two thousand
ด้านหลังจะเป็น
สวนมะนาวค่ะ
อ่าสวนมะนาวนะคะสวนมะนาว ตอนแรก <laughs> ตอนแรกเราว่าเราจะเราจะไปสวนมะนาวกันเนาะแต่ว่าตอนนี้ฝนฝนตกพรำๆแล้วค่ะ
ฝนเริ่มตกค่ะ
เราก็เลยจะถ่ายให้ให้เห็นบรรยากาศข้างนอกนะคะอ่าเสียดายเนาะฝนตกนะคะสวัสดีค่ะ ตอนนี้กำลังกำลังนั่งกิน
โกโก้ค่ะ
แล้วก็ชิวๆนะคะ
กับบรรยากาศฝนตกปรอยๆ
อืม อืม อร่อยมากเลยค่ะ ด้านหลังเราเป็นเป็นบรรยากาศหน้าร้านนะคะ จะอยู่อยู่ติดถนนค่ะ เป็นไงคะน้องนิวชอบไหม
ชอบค่ะบรรยากาศดีมากเลยค่ะวันนี้
มาเที่ยววันนี้ ใช่ใช่เราเราเลือกมาที่เหมาะจริงๆเลย
ค่ะ
อย่าลืมนะคะ ถ้าท่านแวะมาจังหวัดอุดรจะไปทำบุญที่วัดป่าบ้านคอ
อืม ค่ะ
วัดป่านาคำน้อยและก็วัดป่าภูก้อน
อืม ค่ะ
ที่อำเภอนายูงจะต้องผ่านไร่สิงห์สราญอย่าลืมแวะมาทานกาแฟอาหารเครื่องดื่มอร่อยๆนะคะ
อืม ร้านหาง่ายเนาะติดถนนเลยค่ะ
ใช่อยู่ติดถนนเลยค่ะ
อยู่ทางซ้ายมือนะคะถ้าเรามาจากทางอุดร
ค่ะ เดี๋ยววันนี้พวกเราก็จะเดินทางต่อแล้วนะคะคลิปนี้สวัสดีค่ะ
ค่ะ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย